สวัสดีครับเด็กๆวันนี้มาพบกับมาสเตอร์ปอนอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับมาสเตอร์นะครับจะมาสอนวิชา EF นั่นเองนะครับแต่ก่อนที่เด็กๆจะมาเรียนกับมาสเตอร์นะครับอยากให้เด็กๆนะครับไปฟังนิทานกันก่อนนะครับเพื่อเป็นการเรียกสมาธิในการเรียนกับมาสเตอร์นะครับผมถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวไปฟังนิทานกันก่อนนะครับ
กาลครั้งหนึ่ง มีหนูอาศัยอยู่ในบ้านอย่างมีความสุข ลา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  และแล้ววันหนึ่ง เจ้าของบ้านนำแมวเข้ามาเลี้ยง เพื่อกำจัดพวกมัน พวกหนูถูกแมวไล่จับทุกวันจนเหน็ดเหนื่อย เรากลัวแมวจังเลย เรากลัวแมวจังเลย เจ้าแมวอย่ามาไล่กวดเรานะ วันหนึ่ง พวกหนูจึงคิดประชุมกันว่า เอ๊ะ เราจะทำยังไงดีนะ ที่จะไม่ให้เจ้าแมวมาไล่ตามเรา จะได้พ้นภัยจากเจ้าแมว จนหนูตัวหนึ่งกล่าวขึ้นมา เอ๊ะ เราคิดว่านะ เราต้องเอากระดิ่งไปแขวนที่คอแมว เมื่อมันเข้ามาใกล้เรากระดิ่งดังกิ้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 งเราจะได้รู้ว่ามันมาใกล้แล้วเราจะได้หนีมันทัน เจ้าหนูเห็นด้วย และถูกใจวิธีที่เสนออย่างมาก หนูทุกตัวจึงถามกันและกันว่าใครจะเป็นผู้นำเอากระดิ่งไปแขวนที่คอแมว แล้วไม่มีหนูตัวไหนกล้าเอากระดิ่งไปแขวนที่คอแมวเลย เจ้าหนูจึงคิดมาก เอ๊ะ เราจะทำยังไงดีนะ แต่ก็คิดไม่ออก สุดท้ายเจ้าหนูก็ได้กลับไปอาศัยอยู่ตามเดิม และหนีแมวเป็นครั้งคราวต่อไป
ครับเป็นไงบ้างครับเด็กๆสำหรับนิทานที่มาสเตอร์เตรียมมาให้เด็กๆนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับวิชา EF เนี่ยมาสเตอร์จะมาสอนเกี่ยวกับสิ่งรอบตัวที่เด็กควรที่จะรู้ไว้นะครับเป็นการนำไปใช้ได้จริงนะครับก็วันนี้นะครับมาสเตอร์จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องการใช้ห้องน้ำนั่นเองนะครับซึ่งนะครับเด็กๆก็จะงงว่าการใช้ห้องน้ำเนี่ยจะใช้ยังไงใช้แบบไหนนะครับก็นะครับสำหรับวันนี้ที่มาสเตอร์จะมาสอนนะครับก็คือเรื่องการแยกให้ออกว่าไหนคือห้องน้ำชายหรือห้องน้ำหญิงนะครับเผื่อว่าเด็กๆเนี่ยออกไปห้างสรรพสินค้านะครับไปที่ราชการต่างๆหรือว่าไปนอกสถานที่ที่ต้องใช้ห้องน้ำนะครับก็นะครับรูปของห้องน้ำชายกับห้องน้ำหญิงนะครับก็จะมีรูปลักษณะแบบนี้นะครับ ใช่ครับเด็กๆก็จะเห็นรูปห้องน้ำชายกับห้องน้ำหญิงไปแล้วใช่ไหมครับตอนนี้ก็จะมาแบ่งอีกว่าเอ๊ะห้องน้ำชายกับห้องน้ำหญิงเนี่ยมีวิธีสังเกตต่างกันยังไงนะครับเด็กๆดูที่รูปห้องน้ำชายนะครับ นะครับเด็กๆสังเกตนะรูปห้องน้ำชายเนี่ยสังเกตว่าคนในรูปเนี่ยจะไม่มีหน้าตาใช่ไหมครับจะเป็นเหมือน รูปตัวดำๆนะครับที่จุดสังเกตนะครับนั่นก็คือกางเกงนะครับกางเกงนะครับเด็กๆสังเกตกางเกงนะครับจะมี เป็นรูปเหมือนผู้ชายนะครับใส่กางเกงอยู่นะครับผมก็นะครับสำหรับห้องน้ำชายก็ผ่านไปแล้วต่อไปเป็นห้องน้ำหญิงนะครับห้องน้ำหญิง นะห้องน้ำหญิงนะครับเด็กๆสังเกตที่รูปนะครับห้องน้ำหญิงเด็กๆสังเกตว่า รูปเนี่ยจะใส่กระโปรงนะครับกระโปรง นะเด็กสังเกตไหมครับเด็กๆผู้หญิงจะใส่กระโปรงนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเข้าห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำที่มีรูปภาพเหมือนผู้ชายเนี่ยนะครับก็จะเป็นผู้ชายสามารถเข้าได้อย่างเดียวนะครับเป็นห้องน้ำสำหรับผู้ชายส่วนห้องน้ำผู้หญิงที่รูปเป็นครับเป็นกระโปรงใส่กระโปรงเป็นรูปผู้หญิงก็เป็นห้องน้ำที่ผู้หญิงสามารถเข้าได้อย่างเดียวเช่นกันนะครับผม ก็นะครับถ้าเด็กๆรู้เรื่องเกี่ยวกับห้องน้ำชายห้องน้ำหญิงเบื้องต้นไปแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับมาสเตอร์มีวิธีการเข้าห้องน้ำนะครับแบบฉบับการ์ตูนให้เด็กๆได้ชมกันนะครับเด็กๆจะได้เข้าใจได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับผมถ้าเด็กพร้อมแล้วเดี๋ยวไปรับชมการ์ตูนการใช้ห้องน้ำได้เลยครับ
วิธีการใช้ห้องน้ำห้องส้วม ขั้นตอนที่ 1 นั่งบนโถส้วม และไม่ขึ้นเหยียบบนโถส้วม ขั้นตอนที่ 2 กระดาษชำระที่ใช้แล้วให้ทิ้งลงถังขยะ ขั้นตอนที่ 3 หลังจากทำภารกิจเสร็จ ให้กดชักโครกทุกครั้ง ขั้นตอนที่ 4 ล้างมือให้สะอาด หลังการใช้ห้องส้วม
ครับเป็นยังไงบ้างครับเด็กๆสำหรับการ์ตูนที่เด็กๆรับชมวิธีการใช้ห้องน้ำง่ายมากเลยนะครับเด็กๆก็การใช้ห้องน้ำแบบนี้นะครับเด็กๆควรที่จะทำทุกครั้งนะครับเช่นการกด การกดชักโครกการล้างมือนะครับเป็นต้นเด็กๆควรต้องทำทุกครั้งพอเวลาเข้าห้องน้ำนั่นเองนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับเป็นยังไงบ้างเอ่ยง่ายกันไหมครับเด็กๆสำหรับการใช้ห้องน้ำและการเรียนรู้รูปป้ายสัญลักษณ์ห้องน้ำชายกับห้องน้ำหญิงนะครับก็ถ้าเด็กๆออกไปห้างสรรพสินค้าหรือไปที่ไหนนะครับก็เด็กๆก็สังเกตเอานะครับว่านี่ห้องน้ำชายหรือห้องน้ำหญิงนะครับผม แล้วก็ที่ลืมไม่ได้เลยนะครับเด็กๆออกไปไหนก็อย่าลืมสวมแมสด้วยนะครับแล้วก็ล้างมือทุกครั้งก่อนขึ้นรถนะครับหรือว่าก่อนเข้าบ้านนะครับสำหรับวันนี้มาสเตอร์ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ